Downed an enemy.
Reload.
Oh,
Stand back.
Reloading.
Enemy kill.
Beautiful work, beautiful.
อ้าวโทเค็นมันนี่หว่า ไปไหนแล้ว เฮ้ย
Shots fired, and they're hitting me. Reload.
แป๊บ
That was the last one in the squad.
Only two enemy squads remain. I love it.
เอออีโวเลยวะ
ฟีนิกซ์บานเลยของเฟล
Phoenix Kit here.
อืม
Recharging my shield.
Using a Phoenix kit.
Already inside the ring, fellas. Next round's on me.
วงบีบอ๋อมีแต่วงอยู่แล้วนี่หว่ามีอีกกล่องหนึ่งนะ
อ่าฮะ
Death box here.
Attention, delivering care package.
Dears, eyes to the skies.
Faking him out with a decoy.
เฮ้ยเอา
ก็
A helmet here,
โอเค
level two.
ไหนอะอ๋อได้แล้วได้แล้วได้แล้วหมวกหมวกได้แล้ว
ไอ้เพื่อนเราไม่ยังหัวขาวอยู่เลย
มาดูยังไงอะ
กดแท็บอะเห็นป่ะมันจะเห็นเพื่อนของเพื่อน
อ๋อเออเนาะ
เออเวลาเราทำอย่างเงี้ยเช็คของเพื่อน
เอ้ย airdrop ว่ะ
Reckon we got a care package
ด้วยแล้วก็ติ๊ก
drop airdrop
here.
Yeah, some of us aren't inside the ring. Saying.
airdrop ใหม่หรือ airdrop เก่าอะ
airdrop ใหม่ airdrop ใหม่ยังไม่เปิดทีลูกซอง
Yep.
Peacekeeper here.
ลูกซองใช้ปะ
Here comes a replicator.
ใช้ใช้ลูกซองกระสุนแดงใช่ไหม
มามา ลูกซองแดงอะลูกซองแดงเลยอะมันมันมีกระสุนให้มันมีกระสุนให้เออนั่นแหละมีของกระสุนให้ของแต่งพร้อมไอเนี่ยมันดีอย่างปั๊มยาให้
ที่เพื่อนเราจะเก็บของ
Healing. Give me a sec.
ตัวเองก่อน เนี่ยไอเส้นผมไม่อยู่เนี่ยจังหวะมันไม่ได้เร่งอ่ะเห็นปะยิงได้เราเองยังยิงได้เลย
เออ ใช่ใช่ damage ตั้งเจ็ดร้อยแล้วเนี่ย
อืม
Standard stock here.
เรา damage
Level three.
ล่อไปสามร้อยหกหกละ
เอามาไปไปไปเพื่อ
เกาะ เกาะอีโวด้วย
อันนั้นไปมีละ
โอเค
ค่อยๆหา
Let's check out over there.
Hand up.
โอ้ย ถูกจังหวะพอดีเลยเปม โดดมาพอดีเออไม่จังหวะแบบจังหวะแบบโดดพอดีแหละโดดไปอยู่ใต้ตีนพอดีเลยเอ้ยวางใต้ตีนพอดีเลยโดดไป
หล่นพอดีเหรอ
อยู่มันเนี่ยดีอย่าง
Shall we head this way?
คุมเกมง่าย ไอ้ดรอปนี่หว่า
เดี๋ยวขึ้นข้างบนนะ
ไปเอาวะไอ้ดรอปใกล้ๆเอง
How about a wee pick me up?
What do you say we move here?
คิดว่าไง
เหี้ยอ้าวเหี้ยเอ้ย อ้าวเหี้ยเอ้ย
โอ้ล่วงล่วงโอ้ล่วง
อะไรของกูเนี่ย
ไหนๆก็ล่วง
มันขึ้นไม่ได้เหรอวะ
มันมันน่าจะตกลงอ่ะ ไปดู airdrop หน่อยดีกว่าไหนๆก็ล่วงละ
เออแป๊บนึงนะยังอยู่ในจุดที่ยิงคุ้มกันไม่ได้นะ
รีบมารีบกลับ เกาะม่วง
Evo shield here. Level three.
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
Warning. Ring movement in progress.
มีแต่เกาะม่วง
All right, lucky us. We're already inside this next ring.
Care package being delivered.
เกาะม่วงกับคันท้ายสไน
Check it out.
ม่วง
Care package coming in.
ไปไงวะเนี่ย ไต่ พึบ ไม่ถึง ถึงไหมวะ
Only one squad left.
อึ๊บอึ๊บถึงว่ะเย็ดเคเอาว่ะ
airdrop จะมาลงเรา อ๋อ
airdrop เอ๊ะ airdrop ลงนี้เหรอ ดีดิ เฮ้ย
Might be something good there.
คน ได้ยินเสียง เฮ้ยจากไหนอะ
How about this way?
Round four. Beginning ring countdown.
Looky here, lads. We're inside the ring.
Evo Shield here. Level three.
ข้างในเหรอ ระวังนะ ในในนี้แถวในนี้น่าจะมีคน
Might be something good there.
โอเค
สองตี้แล้วตี้สุดท้ายละ
ตรงนี้เราดีมาก ตรงนี้เราอยู่ตรงเนี้ยดีมากเลยนะ บนเนี่ย เปรม เปรม
Fancy a wee stroll this way?
มามานี้ดีกว่า
What do you say we move here?
ตรงนี้ดีกว่า มันอยู่กลางวงดิ อีกอย่างมันมีท่ออะไรให้แอบให้หลบได้ด้วยไง มาดูดิ มีท่อเพียบเลย แอบหลบได้ได้เลย
นี่แหละอยู่กันคนละเสา
เฮ้ย ได้ยินเสียงเปิด อ๋อเพื่อน
ไม่ไม่ไม่เพื่อนเราเพื่อนเรา
ในบ้านนั้นกลัวแคมป์ชิบหายเลย สองตีนี่หว่า
ตี้สุดท้ายแล้ว
Launching me knuckle cluster.
เจอเหรอนนท์
มามาเช็ค เปิด ถล่มประตูมันเช็คเฉยๆ เฮ้ย
Fun idiot there.
Shots fired, and they're hitting me. Opening fire.
There goes me arc star. Arc star.
No, I'm down.
เอ้าเชี่ยใครโดนวะ
Hold on to your
โดนอะไรของมันวะแม่ง
pieces.
โดน
Motherload's dropping.
สไนโดนสไน
sniper ล่วงเลย
Oh, dinny fret, Elliot. It's not as bad as it looks.
ไหนวะอยู่ตรงไหนวะเจอติ๊กหน่อยอ๋อเจอละ
Go here, fellas.
Bamboozles for the boozles. It's, it works, it rhymes.
ไอ้ หลบหลบตรงไหนนะมันมี
Arc star out.
snipe แรงนะ
Go, enemy. Being shot at. Firing a frag.
Movement in progress.
Frag gone.
Here's a basket sale. Here's a pick me up.
Frag going live. There goes me frag.
ยิงให้โดนดิครับน้องๆเออเอาดิเอาดิ
One thermite. Thermite out.
เอาดิครับน้องๆเอาดิครับน้องๆไฟไหม้อะครับ น้องๆ
Here comes the old knuckle cluster.
เอาดิ เอาดิเอาดิ
ไหม
Bambots are shooting at me. Shields recharging.
ทั้งสไนทั้งทีมเลยว่ะ
Round five. Beginning ring countdown.
ใจเย็นนะ
Recharging me shield.
We aren't all in the ring.
มันต้องมาโอ้ย
Bam!
เฮียเราต้องไปหามัน
There goes a boozle. B- bo-
ชิบหายแล้ว
Something like that.
ไอ้เฮียแม่งโชคชะตา เนาะ
Got shots fired and they're hitting me.
เฮ้ยหลังอ๋อไม่ใช่
Fancy a stroll this way?
Being shot at. Knuckle cluster out.
Recharging shields.
Boosting me shields.
The ring's close, and we've got a whole minute to dawdle.
ไหนวะมันอยู่ไหนวะมันประชิดวะ
Reloading.
Shield.
You got bamboozled. Serving him a knuckle sandwich.
Throwing thermite.
Being shot at.
Throwing thermite grenade. Arc star out.
Incoming. Guys about.
สวยสวยล้มหนึ่งล้มหนึ่งใจเย็นไม่ต้องเออสวย
Reloading.
ซ้ำซ้ำ
Send in a decoy. Wait, how do I know I'm not the decoy?
เฮ้ย แชมป์แน่นอน
Recharging my shield.
Unleashing my singularity.
Knuckle cluster out.
ไอ้เหี้ยเชนนะอยู่แชมป์เฉยวะ
Shots fired, and they're hitting me. Send in a decoy. Yeah, wait, how do I know that I'm not the decoy? All right, this is dream within a dream stuff. Ah, bad news, I'm down. Target's right in front of me.
Reloading.
เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ
เย็ดเค เย็ดเค
I always thought you were a few coldies short of a slap.
You are the Apex Champions.
จะเปลี่ยนว่ะ ไอเซนไปอยู่แชมป์เฉย
แชมป์
ไอ้เหี้ย
บอกเซนส์โอ้โหไม่ไม่ได้นะเซนส์อย่างงี้